ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง SUMBUEY นะครับ ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงเรื่องท่า อันนี้นะทุกคนก็จะเป็นข้อมูลต่างๆ เกี่ยวกับท่าสีชมพูสีแดงนะครับ หลายๆคนก็คงจะรู้แหละว่ามันเอามาไว้อัพขั้นเพื่อที่จะปลด ให้ท่าจากสีส้มเป็นสีแดงเป็นสีชมพูใช่ไหมแต่ทีเนี้ยผมจะแนะนำว่าเราอย่าเพิ่งเอาไปอัพนั่นเองนะครับ แล้วก็เหตุผลว่าทำไมถึงอย่าเพิ่งเอาไปอัพนะ ก็เดี๋ยวรอติดตามชมในคลิปนี้นั่นเองนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้นะครับ ก็ฝากทุกคนช่วยกดไลค์กดติดตามและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งช่องของผมด้วยนะครับ แล้วก็ ช่องของเรานะมีระบบ member นะครับ ใครที่อยากสนับสนุนผมก็นะก็สามารถสมัครเป็น member ได้นะครับ แล้วสำหรับผู้ชมที่น่ารักของผมนะครับ ผมขอฝากร้านจอห์นชาวไร่ รับเติมเกมราคาถูกปลอดภัย 100% rate ถูกที่สุดในไทยนะครับ แอดมินตอบไวเติมไวตามไปโดนกันได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ และอย่าลืมใส่โค้ด SUMB จะได้ส่วนลดเพิ่มอีกด้วยนะครับ ก็โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มพูดกันเลยเนาะ อันดับแรกเลยเนี่ยขอพูดเรื่องมันปลดล็อกเมื่อไหร่นะครับ ก็คือมันจะปลดล็อกตอนเลเวล30นะครับ ที่คลาส3นะ หรือว่าถ้าเรียกเป็น CC เนี่ยก็จะเป็น CC 2นะครับเลเวล30นั่นเองนะครับ ก็จะปลดล็อกการันตีตรงนี้มา แล้วก็มันจะแถมไอ้เจ้าตรงนี้นะมาให้ทั้งหมด 10 อันด้วยนะครับ ตั้งแต่เราปลดล็อกเลเวล30นั่นเองนะ แล้วก็ในส่วนของการันตีนะครับ ก็กดทั้งหมด 150 ครั้งนะครับ อย่าง 50 เนี่ยก็คือ ยังไม่ได้นะ ก็คือกดนั่นแหละ 150 ครั้งก็จะได้มา 1 ตัว และที่นี้นะครับโควต้าการันตีเนี่ยก็มีทั้งหมด 7/7 นะ ก็คือถ้าเกิดสมมุติว่าเรากดไป5 ครั้งใช่ไหมมันก็จะเหลือ 2 ใช่ไหม วันต่อไปมันก็จะเติมให้เราวันละ 1 อันวันละ 1 อันขึ้นไปแบบนี้นะครับ ตอนตี 5นะมันก็จะเติมให้เราวันละ 1 นั่นเองนะครับ จะเป็นแบบนี้นะรูปแบบ แล้วก็ทีนี้นะครับสำหรับใครที่ เลเวลท่าเมโลมอนยังไม่เยอะนะครับ ผมแนะนำว่าอย่าเพิ่งเอาไปอัพให้มันเป็นท่าสีชมพูแบบนี้นะ สีแดงแบบนี้นะ ให้เราเอามากินเป็น EXP เลยนะครับ จะคุ้มกว่าสำหรับใครที่เลเวลน้อยๆนะ เพื่อที่เราจะมาเอาในส่วนของเลเวล 25 ทั้งหมดนะ ตรงนี้เนี่ยลดเวลาเพื่อปลุกพลัง 5 วินาทีนะครับ ลดเวลาชาร์จเพื่อปลุกพลังนะ ก็จะทำให้ skill ของเมโลมอนเราเนี่ย cooldown วนกลับมาเร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีกว่านะครับ ผมว่าเราเอามาอัพตรงนี้ก่อน คือจริงๆมันไม่ได้หายากขนาดนั้นนะ ไอ้สีแดงๆเมื่อกี้นะครับ ไอ้ที่อัพขั้นน่ะ อย่างที่ผมอธิบายไปนะ มันก็ใช้แค่ 150 ครั้งเองนะครับ ต่อการที่เราจะได้มา1ตัวนะ ก็ไม่ได้ยากขนาดนั้น แล้วก็ในช่วงนี้ก็เอามาอัพเวลไปก่อนดีกว่าครับ เพราะว่าเวลเราน่าจะยังน้อยนะครับ น่าจะยังน้อยกัน ก็ส่วนใครที่เลเวลเยอะแล้วนะครับ ก็สามารถเอาท่าเนี่ยไปอัพขั้นได้เลยนะครับ ถ้าจะให้เรียกว่าเยอะเนี่ยอาจจะต้องสักประมาณขั้นต่ำอ่ะทุกท่า30อะไรประมาณนี้นะ ถึงจะเอาไปอัพสีแดงนะ ผมคิดว่า ถึงจะคุ้มนะครับ พวกท่าพวกนี้เวล30แล้ว เนาะทั้งหมดละ30แล้วก็ค่อยไปอัพอันนี้ให้เป็นสีแดงนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับท่าชมพูท่าแดงนะครับ เอามากินก่อนดีกว่าสำหรับใครที่เลเวลน้อยๆนะซึ่งผมก็เอามากินเช่นกันนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะทุกคนสำหรับข้อมูล ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับใครที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนั่นเองนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ แล้วสำหรับผู้ชมที่น่ารักของผมนะครับผมขอฝากร้านจอห์นชาวไร่รับเติมเกมราคาถูกปลอดภัย 100% เรทถูกที่สุดในไทยนะครับแอดมินตอบไวเติมไวตามไปโดนกันได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้และอย่าลืมใส่โค้ด SUMB จะได้ส่วนลดเพิ่มอีกด้วยนะครับ